คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้อมมีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ 18 เดือนมีนาคมปี 64 มาฝากเพื่อนๆนะคะ เลขชุด 3 ตัวและ 4 ตัวเน้นๆนะคะ ต้อมมีมาฝาก 4 ชุดนะคะ ไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปเนาะเพื่อนๆคะฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูตัวแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆ 191 นะคะ 253 143 379 เลขชุด 4 ตัวนะคะเพื่อนๆ 0191 22 53 41 43 63 79 ต้องมีมาฝากอย่างละ 4 ชุดนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเพื่อนๆซื้อหวยทุกๆครั้งนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยเนาะ ถ้าออกตัวกลับจะเสียดายมากเลยนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ถูกหวยเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญด้วยนะคะ เพื่อเป็นการต่อบุญเนาะเพื่อนๆจะได้โชคดี ถูกหวยทุกๆงวดนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย